สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Joker Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีตั้งแอป Line บนมือถือ Samsung เป็น สอง แอปนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ เลื่อนหาคำว่าคุณสมบัติขั้นสูงนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไป เลื่อนหาคำว่า Dual Messenger นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็แตะเข้าไปเลยนะครับ มันจะมี สาม แอปนะครับที่ว่าสามารถติดตั้งได้ สอง แอปบนมือถือ Samsung นะครับ จะมี Facebook มี Line มี Messenger นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตั้ง Line นะครับ เราก็กดเปิดสวิตช์เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ มันจะบอกว่าติดตั้งสำเนาที่สองของ Line หรือไม่ เราก็กดติดตั้งเลยนะครับ ครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดออกมาดูเลยนะครับ Line เรามันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์สีส้มนะครับ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการติดตั้ง Line บนมือถือเครื่องเดียว เป็น สอง แอปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ